ลูกม้าพร้อมแล้วนะครับในม้าออกแล้ว ขณะนี้ พระพี่ให้เป็นตัวนำ มาผาแหนมเป็นตัวที่สองมามุกตาที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า พระพี่ให้เป็นตัวนำ ที่ป้ายแปดพระพี่ให้เป็นตัวนำ หยกล้ำเลิศเป็นตัวที่สอง โอมามุกตาเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นม้าผาแหนม ที่โค้งป้ายเจ็ด หยกล้ำเลิศ เป็นตัวนำคู่กับ พระพี่ให้ถัดไปเป็นโอมามุกตา ที่ป้ายหกจะออกทางตรง พระพี่ให้เป็นตัวนำอยู่ โอมามุกตาเริ่มแรงทางในเป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้พระพี่ให้เป็นตัวนำโอมามุกตาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นหยกล้ำเลิศ และบิ๊กแบ็ก ขณะนี้ โอมามุกตาเป็นตัวนำ ขณะนี้